ว่าเราเข้าใจความรู้สึกของลูก
ครับ
อืม
เพราะว่าคำแรกที่เขาพูดมาเขาคิดถึงลูกเขา
ครับ
อืม
เขาเป็นคนเรียกหนูขึ้นรถ
อืม
คน
อืม
เนาะลูกเนาะ
อืมอืม
แล้วพ่อฟื้น มันเหมือนมีเส้นอะไรบางอย่างพ่อฟื้น
อืม
ถามน้องต้นได้เขาเรียกน้องต้นขึ้นรถด้วย
ใช่
ครับ
พ่อฟื้นบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นกับเขา
อืม
เราก็คงจะ คือข้างหลังพ่อบอกว่า
อาจจะเจ็บมั่งเนาะอาจจะมีการกระทบ
อืม
เยอะเลย
กระเทือนมั่ง
อื
อืม
ถ้านั่งไปข้างหลังจริงๆ
ม
อืม
เจ็บเยอะ
ใช่
อาจ
อืม
หนัก
จะเยอะ
เจ็บเยอะ
เลยนะคะ
อืมอืม
เพราะ
ก็
ครับ
ว่าข้างหน้าเขาจะมีเบลคาดกัน
พ่อ
อ
ครับ
เออเพราะว่าพ่อ
ืม
ข้างหลังไม่มี
พ่อ
ไม่มี
พ่อ
อืม
อ่า
ฟื้นพ่อฟื้นบอกว่า
อืมครับครับ
ไม่เป็นไรไปเถอะไปคือพ่อพ่อบอกว่าให้ให้เหมือนเราต้องไปกับพ่อนะ
อืม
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 เออประมาณนั้นน่ะ
ครับ
ครับ
คือเราก็เป็นห่วงแกน่ะทำไมเราปกติเนาะ
อ๋อ
ขนาด คือปกติเราเราอยากจะไปแต่ทำไมเราถึงไม่ไปอ่ะ
ครับ
เราส่วนหนึ่งเราก็เป็นห่วงพ่อด้วย
อืม
มีอะไรดึง
อืมอืมอืม
นะคะไม่เออ
ไว้เนาะ
อืม
นั่นแหละเราก็
ครับ
อ๋อ
พอ
อืม
ไอเราก็คิดว่าเขาไปไกลแล้วอะ
อืมอืม
อืม
เออเราโค้งพอผ่านโค้งนั้นไปปุ๊บ น้องน่ะโบกมืออย่างนี้เลยนะ
อืม
โบกมืออย่างนี้แล้วน้องก็หมดแรงน้องก็นั่งร้องไห้
เนาะ
อืม
พวกหนูนะทิ้งถามต้นฮักได้
อืม
ทิ้งกล้องทิ้งกระเป๋า
อืมอืม
ทิ้ง
อืมอืม
อืม
ทุกอย่างนะ
ไม่ได้ถ่ายเลยช่วงนั้นอ่ะ
คือไม่ห่วงเลย
เอา
อืม
ลืม
เอาคนก่อนละชั้นแรก
เอาคน
ลืมลืม
อืม
ก่อน
มันคิดไม่ออกหรอกว่าเราจะ
ก่อนเลยว่างั้นลืม
อืม
คือ
ไปถ่ายตรงนั้นได้อะ
เป็น
อ๋อ
อืม
ห่วงตูมตามไม่เห็น
ครับ
อืม
ตูมตามออกมาจากรถ
อ๋อ
อืม
คือภาพนั้นไม่อยากพูด
อืม
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วพอไปถึงก็กอดเขาก่อน
อืม
ใจเราก็สั่นบอกโอ้ขวัญเอ่ยขวัญมาเรียกเขา
ครับ
เรียกขวัญเออแล้วก็มองเห็นตูมตาม
อืม
อืม
เขาหน้าตาเขายังโอเคอยู่เนาะ
อืม
อืม
เราก็ใจชื้นแต่ส่วนที่เราเป็นห่วงมากคือคือลูก ลูกแพม
ครับ
เพราะว่าเขาขวัญ
อืม
ควันเสียเนาะควัน
เสีย
ทันควัน
พ่อ
เสีย
เสีย
ฟื้นบอกพ่อฟื้นบอกว่าอย่าให้อย่าให้
ครับ
คืออย่าร้องแต่ว่าแอนก็บอกพ่อน้องก็ขวัญเสีย
ใช่
ก็ให้น้องเขาร้องคือมันไม่มีใครบังคับให้เขาร้องหรอก
อืม อืม
ครับ
นะคะเหตุการณ์แบบนี้นะแอดแอนก็ร้องนะร้องกับน้อง
อืม
เสียง
ครับ
นะร้องกับเขาด้วยนะคะ
เพลงครับเสียงเพลง
ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ
เพราะว่า น้องบอกว่าถ้า
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าเหมือนบุญของเขามีน้องพี่แดงน่ะ
อืม
บุญของเขายังมีอยู่อ่ะ
อืม
คือน้องบอกว่ามันจะฉลับไปทางที่มันเป็นเหวน้ำอ่ะ
อืม โอ้โหนั้นหนักเลย
โอ
อีกนั้
้
แล้วน่ะ
นน่ะคือไม่ไม่มีชีวิตมาอยู่นั่งตรงนี้น่ะ
ใช่ไหม
โอ
อ๋อ
คือน้องแพม
้
คือตกน้ำ
พูดน่ะ
อืมอืม
ไปเลย
ใช่
อ๋อ
คือมันจะเป็นทางโค้งที่มีแหล่งน้ำอยู่ฝั่งทางขวามือ
อ๋อ น้ำมันเยอะไหม
ทางซ้ายมือเนี่ย
น้ำมีเยอะเลยใช่ไหม
หักเลยนะ
อ๋อ
แล้วต้นไม้ยันไว้บุญของเขามาก
เออ
เออบุญของเขาจริงๆ
ถือว่าโชคยังดีอยู่นะ
แต่แต่ก็เป็นบุญของน้องเขาเพราะว่า
เออ
อืม
น้องเขาอ่ะก็ชวนกันแล้วว่าจะไปทำบุญเก้าวัด
จริงนะ เนี่ย
อืม
อืมอืม
เนี่ยนะ
ครับ
อืมอืม
ถือว่าโชคดีมาก
ใช่
อืมอืม
โชคดีมากเลยนะ
โชคยังดีอยู่
เออนะ
แล้วก็มีพวก
ขอบุญ
อืมอืม
YouTube
รักษาเนาะ
พวก
แล้ว
อืม
YouTube ตาม
ก็ไปทำบุญสะเดาะ
ขอบคุณคลิปนี้
มาด้วย
เคราะห์
นะครับ
ก็เลยช่วยเหลือกัน
เนาะอืมนะคะโอเคนะขอบคุณนะนะคะ
อ่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับแอดแอนมา
ไปเนาะ นะคะค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุก
ให้กำลังใจ
ครับ
กำลังใจเนาะเอฟ
ครับผมเออขอบคุณ
ซีทุกช่อง
พี่พนัส
ครับ
ค่ะ
ลมฝากเป็นกำลังใจให้น้องแพมกับตูมตามด้วยนะครับ
อ่า
อืมอืมอืม
นุกกี้ก็ส่งกำลังใจแพมกับพี่แพมกับพี่ตูมตามนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ก็ลูกชายมัน
ก็ค่ะ เอฟ ซีทุกท่าน
โอเค
หมุน
มาเยี่ยมนะคะ
นะครับขอบคุณทั้งแปดท่านนะฮะ
เลยออกไปเข้ามา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแพมกับ
มาแล้วนะ
ขอบคุณ
ตูมตามนะ
ครับผม
ค่ะพี่ต้อมนะคะพี่ต้อม
ครับ
แม่แดงครับ
มาแล้วนะ
ก็
ผม
เราก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะนี่ค่ะก็อย่างความเชื่อแต่ว่าเห็น
กิน
เอฟ ซี บอกว่าให้ยายละไปทำพิธี เรียกขวัญตรงนั้นนะ
อืมอืมอืมอ๋อ
เออเพราะว่าเคยไปเรียกขวัญที่ลุงจิมมี่
อืมอืมอืม
ลงข้างทางนะนะ
อืมอืม
ให้ไปทำพิธีตรงนั้นเนาะ
อืมอืม
เออถ้าไปวันไหนเออเราก็จะได้ไปด้วยเนาะ
อืมอืม
อืม
แต่พรุ่งนี้อย่าลืมนะฉีดวัคซีนนะ
กิน
อืม
อัน
อ๋อพรุ่งนี้เหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เมื่อวาน
กินน้ำตาลกับอันนั้น
ยี่สิบหก
อ๋อเหรอ
อ่า
น้ำตาลกับเหล้าขาวอ่ะสัน
อืมเออโอเคขอบคุณมาก
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวเราลองอันนั้น
อันนี้นะคะ
เหล้า
พี่แอน
แก
ขาวผสม
แอนนะคะ
แกซ้ำในอะนะ
น้ำตาล
ใส่เรียกขวัญได้เลยนะคะ
แกซ้ำในนะ
มันขวดละ
เหล้าขาวผสมน้ำตาล
ขวดเลือดเหล้า
บ่หรือ
แต่ตอนเหตุการณ์
เหล้าขาวผสมน้ำตาล
น้ำ
อ่า
อ่
เออ
แล้ว
พี่เป็นยัง
โอเค
า
เป๊กหนึ่ง
ไงเล่าให้ฟัง
อ่าเป๊กหนึ่ง
ครับ
ตอนเหตุการณ์นั้น
ใช่
เป๊ก
แล้ว
คือ
ใหญ่ไหม
ก็
ถ้า
คือ
น้ำ
ถ้าไม่งั้นก็
ใบบัวบกด้วย
ไม่ต้องใหญ่มากหรอก
ถ้าแถว
อ่าน้องตูมตาม
ก็คือเป๊กเหล้าเราอ่ะ
แต่แต่
น้ำใบบัวบก
เป๊กเหล้าเราเนาะ
ถ้าแถวแต่
ต่อหน้า
อืม
ถ้าแถว
เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังหา
บ้านหนูนะ
หลังจากนั้น
เบิ่งเถอะ
อ๋อ
หรือว่าไง
แถวบ้านหนูอ่ะ
ใบบัวบกอืม
เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะ
เขาจะให้เวลาใครตกต้นไม้อะไรเขาจะให้
อ่ะเอฟซีทุกท่าน
อ่า
กินฉี่
อ่านะคะ
เรามาคุยตรงนี้กันนะ
โอ้โหจีเหรอ
อ่านะคะ
ใช่ให้กิน
ผมผมก็ไม่ได้อยู่ใน
อืม
ฉี่มัน
เหตุการณ์
อ๋อ
เป็น
เดี๋ยวให้ เอฟ ซีอยู่กับน้องนะคะนะคะดูกับน้องก่อนเนาะ
เนาะมันเป็น มันเป็นยาที่เขาแก้กันน่ะอืม
อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
อ๋อ
ใช่
ก็คือตอนที่ครั้งแรกเลย
เนาะ
ก็ไม่เป็นไรนี่น้องเขาไป
แอนกับพ่อ
อ๋อ
หาหมอแล้ว
ฟื้นขี่
ขอบคุณ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์
จำหลัดนะครับคุณจำหลัด
ผ่านทางกกตูมเนาะ
ถ้าไม่กระแทกไม่อะไรก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะถ้าเรารู้สึกว่า
ก็มี
รู้สึกเจ็บอะไรไหมล่ะ
กระแทกกระเทิกไหมล่ะ
น้อง
อ่าขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ